สวัสดีครับ แก้วจาก Mobile Photographer นะครับสำหรับรีวิววันนี้เนี่ยแก้วอยู่กับ Wireless Mechanical Keyboard นะครับจากทางแบรนด์ Keychron นะครับแล้วรุ่นที่วางอยู่ด้านหน้านี้เนี่ยก็คือ Keychron K โฟร์ V ทู นั่นเองครับ ก่อนจะไปชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Mobile Photographer แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจ Mobile Photographer ด้วยนะครับ อย่างที่ทุกๆคนทราบกันนะครับว่า Keychron เนี่ยเกิดขึ้นมาจากโปรเจกต์ Kickstarter นะครับ แล้วก็มีคนเข้ามา back up พวกเขาจนเขาสามารถสร้างคีย์บอร์ดพวกนี้ออกมาได้จริงๆนะครับ แล้วก็มีการออกรุ่นใหม่ๆ เพิ่มเติมขึ้นมาในทุกๆปีนะ แล้วรุ่นที่อยู่ตรงหน้านี้ก็คือรุ่น K โฟร์ V ทู ที่เพิ่งออกในปีนี้นะครับลักษณะเด่นของคีย์บอร์ด Keychron K โฟร์ V ทู ตัวนี้เนี่ย เรื่องหนึ่งเลยก็คือมันจะมีปุ่ม numpad อยู่บริเวณด้านนี้นะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยที่เคยใช้รุ่น เค ทู รุ่น เค ซิก หรืออะไรพวกนี้มาก่อนเนี่ย หรือที่เป็นคีย์บอร์ดที่เราเรียกว่า Tenkeyless หรือว่า ที เค แอล นะครับ ด้านเนี้ยด้าน numpad เนี่ยมันจะถูกตัดออกไปเพื่อลด space ให้มันมีแบบพื้นที่บนโต๊ะมากขึ้น แต่ว่าข้อเสียสำหรับคนที่ทำงานจะต้องคีย์ตัวเลขบ่อยๆเนี่ยการที่ numpad มันหายออกไปเนี่ยทำงานยากขึ้นในอีกระดับหนึ่งเลยนะครับ เขาก็เลยได้ออกตัวนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะมาปิดช่องว่างของเจ้าตัวคีย์บอร์ดพวกนั้นเนี่ยให้มันสามารถเติมเต็มการใช้งานให้กับทุกคนได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวเคสของคีย์บอร์ด Keychron K โฟร์ V ทู ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับ ตรงขอบที่เป็น bezel ด้านนี้นะ แต่ว่า body หลักด้านในเนี่ยก็ยังเป็นพลาสติก เอ บี เอส ที่แบบแกว่าก็ well built อยู่นะ ดูแข็งแรงดูแน่นหนามากๆ แต่ว่าการที่ได้ตัวอลูมิเนียมอลลอยมาแบบเสริมตรงขอบเนี่ย มันก็ช่วยให้ตัวคีย์บอร์ดเนี่ยดูพรีเมียมมากขึ้น ดูมีน้ำหนักมากขึ้น แล้วก็ที่สำคัญมันแข็งแรงมากขึ้นด้วยครับ ในส่วนของ Layout ของคีย์บอร์ด Keychron K โฟร์ V ทู ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบ หนึ่งร้อย ปุ่ม หรือที่เรียกง่ายๆว่า full size นั่นเองนะครับตัว Keycap เนี่ยก็ทำมาจาก เอ บี เอส นะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว Keycap เนี่ยโดยปกติแล้วเขาจะมีวัสดุที่ใช้ในการทำเนี่ยอยู่ด้วยกันประมาณ สาม ประเภทนะครับ ก็จะเป็น เอ บี เอส พี บี ที แล้วก็เป็น Rubber นะครับ ซึ่ง เอ บี เอส เนี่ยจะให้ความแข็งแรงทนทาน แล้วก็มีความ smooth กับนิ้วเนี่ยมากที่สุดนะครับ ส่วน พี บี ที ก็จะหยาบขึ้นนิดนึง แล้วก็ Rubber เนี่ยก็จะนุ่มนิ้วนะครับ ทีนี้เวลาในการใช้งานเนี่ยก็แล้วแต่คนชอบนะครับ เพราะว่า Keycap พวกนี้มันสามารถถอดเปลี่ยนได้อยู่แล้ว แต่ว่าตัวที่ Keychron ให้มาเนี่ยก็แข็งแรงแล้วก็ดูดีมากๆเลยนะครับ ส่วนของสีของ Keycap เนี่ยก็จะมีในการไล่โทนสีที่แบบ คือเรียกได้ว่าเป็นเอกลักษณ์ของทาง Keychron มากกว่านะครับ ก็คือจะมีสีเทาอ่อนเทาเข้ม แล้วก็จะมีสี เอ่อออกจะเป็นสีน้ำตาลนะครับ ซึ่งตรงนั้นเราสามารถเลือกได้ตั้งแต่ตอนที่เราซื้อแล้วนะครับ จุดที่เป็นเอกลักษณ์ของ Keycap ใน Keychron รุ่นนี้เนี่ยก็คือ ปุ่ม อี เอส ซี สีส้มตรงนี้นะครับ ที่หลายๆคนเนี่ย ชอบนะครับ จุดตรงนี้หลายๆคนจะเรียกมันว่าพระประธานนะครับ เพราะว่าเวลาเรา custom คีย์บอร์ดแรกๆเนี่ย ปุ่มนี้มักจะเป็นปุ่มที่ถูกเปลี่ยนบ่อยที่สุดนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้ชอบสีส้มแบบนี้ในกล่องเนี่ยเขาก็ยังให้ปุ่ม อี เอส ซี ที่เป็นปุ่มสีเทาเนี่ยให้มัน smooth เหมือนกันทั้งคีย์บอร์ดมาให้เราเปลี่ยนด้วยครับ ตั้งแต่แกะกล่องออกมานะครับ ตัว Keycap ทั้งหมดเนี่ยก็จะถูกเซตออกมาสำหรับคนที่ใช้งาน Mac นะครับ ใช้งาน iOS แล้วก็จะมีปุ่มฟังก์ชันที่ถูกแบบว่าหยิบยกมาจากเอ่อ Magic Keyboard นะครับ ใครที่เคยใช้ Magic Keyboard ของ Apple เนี่ยก็จะรู้ว่าด้านบนเนี่ยในช่วงของปุ่มฟังก์ชัน เอฟ หนึ่ง ถึง เอฟ สิบสอง เนี่ย ก็จะมีพวกฟังก์ชันซ่อนของทาง Apple เนี่ยใส่เข้ามา ซึ่งในเนี้ยเขาก็ให้มาเหมือนกันนะครับ แต่ว่าอย่างแก้วเนี่ยแก้วเป็นคนที่ใช้ Windows เป็นหลักเนาะ แก้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนเอา Keycap ที่มันเป็นปุ่ม Windows เนี่ยเข้ามาใส่แทนได้นะครับ อย่างด้านล่างเนี่ย ปกติตรงปุ่มนี้นะครับ จะเป็นปุ่มที่มีชื่อว่า Command นะครับ แก้วก็เปลี่ยนมาเป็นปุ่มแบบ Windows แล้ว แล้วก็ส่วนอื่นๆก็เหมือนกันที่เป็นลักษณะของแบบ Mac เนี่ย เราก็เปลี่ยนมาใช้ Keycap ของทาง Windows เพื่อให้สอดคล้องกับอุปกรณ์ที่เราใช้ได้ครับ จริงๆมีข้อสังเกตนะครับในการวาง Layout ของคีย์บอร์ดตัวนี้ก็คือปุ่ม Arrow เนี่ยมันค่อนข้างที่จะชิดกับ Numpad นะครับ เพราะว่าเอ่อเขาต้องการให้มันแบบได้ space ที่เล็กลงเนาะ เพราะฉะนั้นเวลาใช้งานเนี่ย แรกๆเนี่ยบอกเลยว่ามันต้องมีอาการลั่นมั่งแหละครับ เวลาเราจะหาเลขศูนย์เนี่ยจะเผลอไปกดตัวอักษร หรือว่าเวลาจะกดลูกศรตัวนี้ก็จะเผลอไปกดเลขศูนย์นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวพอใช้ชินเสร็จปุ๊บ ปัญหานี้ก็จะหายไปเองนะครับ เพราะว่าเราเปลี่ยน Layout ใหม่มันก็ต้องปรับตัวกันใหม่เนาะ ใครที่แบบว่าเป็นเซียนคีย์บอร์ดที่ใช้มาทุก Layout แล้วเนี่ย ก็จะไม่มีปัญหาแบบนี้นะครับ ในเรื่องของ Switch นะครับ แน่นอนว่า Keychron เนี่ยเป็น Mechanical Keyboard เนาะ ก็ต้องมี Switch ให้ใช้แบบในการพิมพ์กดกรึกๆนะครับ ทาง Keychron เนี่ยได้เลือกใช้ Switch จากทาง Gateron นะครับ ซึ่ง Gateron เนี่ยก็เป็นเอ่อ Switch ที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงในตลาดโลกแหละ เพราะว่าด้วยราคาที่ไม่แพงจนเกินไป แต่ว่าฟังก์ชันแล้วก็ Feeling เนี่ยได้รับการยอมรับเป็นอย่างมากนะครับ โดยเขาจะมีให้เลือกอยู่ด้วยกันทั้งหมด สาม Switch นะครับ ก็คือ Blue Switch Red Switch แล้วก็ Brown Switch นะครับ ซึ่งตัวนี้ที่แก้วได้มาเนี่ยเป็น Brown Switch นะ ก็จะมีความ Tactile นิดนึง ก็คือจะไม่ได้เสียงดังเหมือน Blue Switch แต่ยังได้จังหวะในการกดเนี่ยที่ใกล้เคียง แล้วก็อาจจะไม่ได้เงียบเท่ากับ Red แต่ก็ยังสามารถแบบจะไม่รบกวนคนในห้องได้นะครับ ถ้าเป็น Red เนี่ยก็จะนุ่มเลยเป็นแบบ linear นะครับ ก็จะได้ยินเสียงแบบเบามากๆ แต่ว่าแก้วแนะนำว่า Red เนี่ยไม่เหมาะกับคนที่ต้องเอามาทำงานเขียนคอนเทนต์นะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราจะลั่นได้ง่ายมากๆนะ ส่วน Blue นะครับ ใครที่ไม่มีคนอยู่ในห้องด้วยกันเนี่ย ใช้ไปเลยครับ พิมพ์สะดวกมาก พิมพ์มันมาก เสียงดังสะใจมาก แต่ว่าถ้าเกิดมีคนอยู่ในห้องก็อาจจะต้องระวังนิดนึงนะครับ ระวังหัวแตกอ่ะมาดูในเรื่องของการเชื่อมต่อใช้งานกันบ้างนะครับสำหรับ Keychron ตัวนี้เนี่ย แก้วจะบอกว่าไฮไลท์ของเขาเนี่ยคือเขาสามารถต่อกับอุปกรณ์เนี่ยได้ถึง สาม ตัวเลยนะครับ พร้อมๆกัน ซึ่งเวลาเราจะสามารถสลับการใช้งานอุปกรณ์เนี่ยก็เพียงแค่เลือกโปรไฟล์ที่มันจะมีอยู่ตรงนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม โดยเราสามารถกดฟังก์ชันค้างไว้แล้วก็กดเลขตัวที่เราตั้งเอาไว้เพื่อไปเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ต่างๆนะ ซึ่งแค่ว่าสำหรับคนที่มี device ในห้องหรือว่าจะต้องสลับไปใช้งาน device อื่นๆ แบบรวดเร็วเนี่ย อันเนี้ย Keychron ทำมาได้ seamless มากๆ แล้วก็ค่อนข้างจะล้ำหน้ากว่าคีย์บอร์ดในรุ่นอื่นๆ ในแบรนด์อื่นๆด้วยนะครับ ในเรื่องของการเชื่อมต่ออย่างที่แก้วได้บอกไปตอนแรกเนาะว่า Keychron เนี่ยก็ใช้ได้กับแทบจะทุก device บนโลกนี้เลยนะ ด้านข้างเนี่ยเขาก็จะมีเป็นเหมือนสวิตช์นะครับ ให้เราปรับได้ว่าเฮ้ยเราจะใช้งานกับ Windows นะ เราจะใช้งานกับ Mac นะ เราจะใช้งานกับ Android หรือว่า iOS นะ ก็จะอยู่ด้านข้างนี้นะครับ รวมไปถึงรูปแบบในการเชื่อมต่อเข้ากับอุปกรณ์เนี่ย ก็จะมีมาให้ สอง รูปแบบนะครับ ก็คือแบบ Bluetooth นะครับ ซึ่งตอนนี้เป็น Bluetooth เวอร์ชันห้า แล้วนะครับ ก็จะมีความเสถียรในการเชื่อมต่อและมีความรวดเร็วด้วย แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือเป็นแบบเคเบิลนะครับ ก็คือสามารถเสียบสาย ยู เอส บี-C เนี่ย แล้วก็เสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์เนี่ย เพื่อใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับ สามารถชาร์จแบตไปได้ด้วยในตัวด้วยนะ พูดถึงเรื่องแบตนะครับ แบตเตอรี่ของ Keychron K โฟร์ V ทู ตัวนี้ ให้มาถึง สี่พัน มิลลิแอมป์เลยนะครับ เรียกได้ว่าอยู่top tier ของตลาดเลยนะ ขนาดคีย์บอร์ดตัวเป็นหมื่นๆ หลายๆ ตัวที่เป็น Wireless Keyboard แบบนี้เนี่ย ยังให้แบตเตอรี่มาไม่ถึงขนาดนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่เน้นใช้งานเน้นแบบเอาวางไว้ในออฟฟิศแล้วก็ชาร์จแล้วก็ใช้ลืมๆเนี่ย ตัวเนี้ยเหมาะมากเลยครับ เวลาเราจะเช็คสถานะแบตนะครับ ตัว Keychron K โฟร์ V ทู ตัวนี้ไม่ได้มีตัวเลขไม่ได้มีหน้าจอมาบอกนะ แต่ว่าเราสามารถที่จะเช็คได้ด้วยการกดปุ่มฟังก์ชัน แล้วก็กดปุ่มตัว B นะครับ เราจะสังเกตสีได้ว่าถ้าเกิดแบตยังเต็มอยู่เนี่ยจะเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดลดลงไปจนใกล้หมดแล้วเนี่ยก็จะเป็นสีแดงนะครับ เราจะสังเกตได้ง่ายๆว่าถ้าเวลาแบตมันใกล้หมดเนี่ย ถ้าเป็นสีแดงเมื่อไหร่เนี่ยตัวคีย์บอร์ดมันจะเริ่มมีการ delay เล็กๆ ให้เราเห็นสัญญาณนะครับ ก็แค่หยิบสายเนี่ยขึ้นมาเสียบเข้าไปด้านข้างแล้วก็ใช้งานต่อได้แล้วครับ seamless มากๆ แน่นอนนะครับว่าสิ่งที่หลายๆ คนเนี่ยมองหาในพวก Wireless Mechanical Keyboard ในระดับราคาขนาดนี้ก็คือเรื่องของไฟนั่นเองครับ ไฟ backlight บนตัวคีย์บอร์ดเนี่ยทาง Keychron K โฟร์ V ทู เนี่ยให้มาเป็นแบบ อาร์ จี บี เลยนะครับ แล้วก็มีโหมดในการใช้งานเนี่ยเยอะมากทีเดียว เดี๋ยวก็จะลองเปิดให้ดูนะ ปุ่มในการใช้เปิดไฟนะครับ หรือเปลี่ยนโหมดไฟเนี่ยก็จะอยู่ที่ปุ่มขวาบนนี้นะครับ นี่ ทุกคนจะสังเกตได้ว่าในทุกๆปุ่มเนี่ยจะมีไฟ อาร์ จี บี ที่สามารถเปลี่ยนสีได้แบบเยอะมากๆอยู่นะครับ เปลี่ยนโหมดได้ วิบวับแบบนี้เลยก็ได้สำหรับบางที่เนี่ยวันนี้เราอยากจะแบบเล่นเกมเนาะอยากมีความ gaming เล็กน้อยเนี่ยเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนมาเป็นแบบเนี่ยไฟ เป็น wave แบบนี้ก็ได้นะครับหรือถ้าบางวันเนี่ยเราแค่แบบอยากจะพิมพ์งานทำงานของเราเฉยๆเนี่ยเราก็ปรับมาเป็นไฟแบบที่เป็น static แบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็เลือกสีเอาว่าอยากจะได้ไฟ static แบบไหนนะ โดยการกด เอฟ เอ็น ค้างไว้แล้วก็เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาแบบนี้นะครับ สำหรับความสว่างของไฟใน Keychron K โฟร์ V ทู เนี่ยก็ต้องบอกว่าถึงแม้ว่าเราจะปรับสุดแล้วเนี่ยไฟก็จะไม่ได้สว่างมากนักนะครับ แต่ว่าเราสามารถที่จะเพิ่มลด ความสว่างของไฟเนี่ยได้โดยการกด เอฟ เอ็น ค้างไว้นะครับ แล้วก็จะมีปุ่ม ปรับลดความสว่างไฟอยู่ตรงนี้เนาะนี่เห็นไหม สามารถปรับได้สูงสุด สี่ ระดับนะครับ ก็ปรับไว้แรงๆแบบนี้แหละมันจะได้เห็นชัดดีนะครับ ในส่วนของขาตั้งคีย์บอร์ดนะครับ ทาง Keychron K โฟร์ V ทู เนี่ยก็ได้ให้การปรับขาตั้งด้านล่างเนี่ย มาด้วยกันถึง สอง ระดับนะครับ ระดับแรกเนี่ยก็จะเล็กๆนิดนึงเนาะจะไม่ได้มีความสูงมาก แล้วก็ระดับที่สองเนี่ยก็จะสูงขึ้นมาเลยนะครับ ช่วยให้แบบว่าเวลาเราพิมพ์งานเนี่ยเวลาเราวางข้อมือลงไปก็จะสามารถปรับให้ตรงกับ ergonomic ของแต่ละคนได้มากขึ้น แต่ว่าไม่ใช่แค่นั้นนะครับ คือบางทีเนี่ย ถึงแม้ว่าเราจะปรับแล้วนะครับ แต่ว่าเราก็ยังรู้สึกว่าเวลาเรานั่งพิมพ์งานไปนานๆเนี่ย มันเมื่อยข้อมือนะครับ เวลาเราวางลงไป ทาง Keychron เนี่ยก็ได้มีสิ่งที่เรียกว่า Palm Rest นะครับ ซึ่งจะเป็นไม้แบบนี้เลยแบบดูดีมากสวยมากหรูหรามากนะครับ อันนี้เนี่ย ราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาทเนาะเราก็สามารถที่จะซื้อมาแล้วก็วางเข้าไปแบบนี้ได้ ซึ่งมันก็จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถที่จะนั่งพิมพ์งานต่อเนื่องได้นานๆ โดยที่ลดอาการเมื่อยเนี่ย ลงไปได้เยอะเลยนะครับ และนี่นะครับก็คือทั้งหมดของรีวิว Keychron K โฟร์ V ทู นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถไปสั่งซื้อกันได้ที่ทาง Keychron Thailand แล้วนะครับ เราไม่ต้องไปแบบ Pre-order ต่างประเทศแล้ว เพราะว่าทาง Keychron Thailand เนี่ยเขาก็ได้มีประกันมาให้เราด้วยแล้วนะครับ เนี่ยจะมีสติกเกอร์บอกนะครับว่าอันนี้คือซื้อจากทาง Keychron Thailand แน่นอนเนาะ แล้วก็รวมไปถึงพวกคนที่จำเป็นจะต้องใช้งานพวก Keycap ที่มีปุ่มไทยเนี่ย ก็สามารถที่จะหาจาก Keychron Thailand ได้เช่นเดียวกันนะครับ ราคาทั้งหมดเนี่ยในตัวคีย์บอร์ดเนี่ยจะอยู่ที่ สี่พันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็ Palm Rest เนี่ยอีก แปดร้อยเก้าสิบ บาท เบ็ดเสร็จก็ประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนะครับ แต่ว่าเป็นคีย์บอร์ดเนี่ยที่แก้วบอกเลยว่าใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับ เพราะว่าความทนทานเนี่ยสุดยอดมากๆ แล้วก็ดีไซน์สวยด้วย ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Mobile Photographer แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจ Mobile Photographer ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ